สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้ดู ได้กล้วยจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้ว ก็นอนหันหลังชนกันนะคะ เวลาทะเลาะกันก็ทะเลาะกัน เวลาถูกกันก็ถูกกัน เวลานอนด้วยกันก็นอนด้วยกัน ขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลยค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน นอนกลางวันทั้งพี่ทั้งน้อง แม่ต้อยจะไม่ไม่คุยเสียงดังนะคะ เอฟ ซี แม่ต้อยจะให้ดูบรรยากาศน้องนอนนะคะ ตื่นกันแล้วค่ะ เสียงรถ ได้ยินเสียงรถมาดันขยะให้พี่ฟลุ๊คนะคะ เอฟ ซี น้องแก้วยังอยากนอนอยู่ น้องแก้วยังขี้เกียจอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ต้อยพาไปดู ตอนนี้ต้องใช้รถไถนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ต้อยต้องใช้รถไถดันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลาระยะเวลาสองเดือน แล้วขี้มันจะอยู่อยู่เยอะอยู่ลึกด้วย อันนี้คือดัน อันนี้คือดันขี้ออก พอดันขี้ออกก็จะปรับดิน แล้วก็ จะรอถ้าสั่งดินได้ก็จะสั่งดินมาใส่ แล้วทีนี้จะได้เริ่มโครงการทำบ้านนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ อ่า ดูลักษณะ ขี้ช้างนะคะเนี่ย เป็นสีดำไปหมดเลย เยอะด้วย เนี่ย กองเท่าภูเขาเลยล่ะ พ่ออย่าลืมให้ดันดินดันดินสะอาดสะอาดมาไว้ด้วยเด้อ
มาเขารีบอันนี้พ่อไปบังคับเขามา
รีบไปไหน
เขามีธุระ
ฮะ
เขามีธุระของเขา
เล่าอะไร
เขามีธุระส่วนตัวเขาอยู่ พ่อไปขอเขามา
เนี่ย เอาไปไว้ไหน
ไปกองตรงนี้เลย
ทำไมกองอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทางน้ำเดินไง เราจะให้น้ำเขาเดินตรง
ให้ใครเดิน
น้ำ
อ๋อ มันต้องใช้รถไถใหญ่หรือเปล่า
ฮะ
ต้องใช้รถไถใหญ่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเป็นมันเป็นขี้เยอะมากเลย มันเป็นกองภูเขาเหล่ากา เพราะว่ามัน มันไอ้นี้ไม่ได้
ทางโน้นก็เครียดมาทางโน้น
มันทำความสะอาดไม่ได้นะคะ ใครเข้าไม่ได้อ่ะเนี่ย หลุมเนี่ยเสาก็เอ็น เสานี้ก็สึกแล้ว ดอยก็ตกมัน เอาพี่นพตื่นแล้วนะคะ เอฟ ซี พี่นพตื่นน้องแก้วยังนอนอยู่น้องแก้วยังยังง่วงอยู่ค่ะ พี่นพเฝ้าน้องทีหนึ่งทีนี้ แก้วตากินอิ่มแล้วก็ง่วงนอนยังหลับ เมื่อเช้าหลับไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ ตอนบ่ายมากินกล้วยเสร็จก็มาหลับอีกรอบ ทีนี้พี่นพเฝ้าน้องแล้วค่ะ จะได้พี่นพเฝ้าน้องแล้ว เวลาทะเลาะกันกับพี่ก็ทะเลาะ เวลานี้ก็นอนให้พี่เฝ้า นอนก็ไม่นอนหันหน้าไปหาแม่เพชรนะคะ นอนหันหน้ามาหาพี่นพ ดูก็รักพี่ แต่เวลานั้นก็ทำพี่ เจ้าแก้วเอ้ย พี่นี่ก็รักน้อง รักมาก ถ้าไม่ถึงที่สุดพี่นี่จะไม่ทำน้องเลย ได้ยินเสียงรถไถ คอยดูวันนี้ไลฟ์ตอนเย็นเสร็จให้กินกล้วย เดี๋ยวก็นอนอีกค่ะ หกโมงทุ่มหนึ่งน้องแก้วก็นอนแล้ว นอนแล้วก็ตื่น จะไปหลับอีกทีก็สามทุ่ม เมื่อคืนตื่นแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ เดินอยู่นั่นแหละ สงสัยหิว เช้าแก้วตาพี่นพตื่นเช้ามากเลย บางวันตื่นสาย บางวันหลวงตาเรียก <laughs> ยังไม่อยากลุก เอาพี่ก็ดันให้ลุก ฝาก เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆนะคะ วันนี้แม่ต้อยก็จะขอ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ จะไปโยนหญ้าให้กินแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ